เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
เป็นหยัง เมื่อตัง
แหมสีสันให้ใครจะไปดูได้วะ
เสื่องไว้สาก่อนคนดีของอ้าย ตะกี้ตะกอนหากันส่ำใดอยากให้ลองตรองดูจักคราว เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าว บ่ต้องปากันหากันคือเก่าให้เป็นคือเก่า อ้ายขอให้เจ้ากลับคำสา ลา
เดี๋ยวตี
คำสั้นๆที่ความหมายมัน แรงเกินไป มันสะเทือนฮอดหัวใจอ้าย เก็บเอาไว้เศร้าเล่าเด้อลา อยู่กันมาดนต้องมีสักคนที่มีปัญหา ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดาอย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนดีของอ้าย ตะกี้ตะกอนหากันส่ำใดอยากให้ลองตรองดูจักคราว เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
หมดแล้วตัวเนี่ย
เสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าว บ่ต้องปากันหากันคือเก่าให้เป็นคือเก่า อ้ายขอให้เจ้ากลับคำสา ลา